โอเค อันนี้ก็หัวข้อสั้นๆนะ ต่อจากตัวที่เป็น input impedance ของสายอากาศนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพการแผ่พลังงาน ของสายอากาศนะครับ หรือว่า <coughs> radiation efficiency ก็คือ radiation efficiency นะ ในนี้เราใช้เป็น ECD เลย นะครับจาก เรื่องของ input ของ impedance ของสายอากาศเนี่ยเขาจะโมเดล ตัวสายอากาศหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะโมเดลเป็น Z สายอากาศเนี่ยจะเท่ากับ RA บวกกับ JXA นะครับนี้ RA ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยความต้านทานการแผ่พลังงาน กับความต้านทานการสูญเสีย <coughs> นี่ความต้านทานการสูญเสียเกิดจากอะไร ความต้านทานการสูญเสียเนี่ยมันเกิดจาก loss ที่เกิดจากตัวนำ loss ที่เกิดจาก dielectric นะครับ หรือว่าถ้ากรณีที่ทำจาก magnetic ก็ loss ที่เกิดจาก magnetic โดยส่วนใหญ่สายอากาศจะทำจากตัว โลหะนะที่ความถี่ต่ำๆนะ แล้วก็ทำจาก dielectric เช่น substrate ต่างๆนะครับ ทีนี้ตัวสัมประสิทธิ์ ประสิทธิภาพการ แผ่กระจายพลังงานเนี่ยนะครับ มันจะถูกไปรวมเข้ากับตัวประสิทธิภาพรวมด้วย นะ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้า ลองย้อนกลับไปดูเรื่อง gain นะ gain ตัวเนี้ยถ้าใช้ประสิทธิภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า realized gain คือเอาประสิทธิภาพรวมซึ่งมันเกิดจากการ mismatch ของตัว transmission line กับตัว antenna ด้วย แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดอยู่ตรงนี้มันอยู่เป็นแค่พจน์ตรงนี้ คือมันเป็น internal มันอยู่ภายในตัวสายอากาศดังนั้น gain ตัวนี้มันจะเป็น IEEE gain นิยามของ gain นะครับ คือจะไม่รวมผลกระทบของการ mismatch เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง สายอากาศเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพการแผ่พลังงานเยอะหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร อันนี้คือตัว equation นะครับที่บ่งบอกก็คือขึ้นอยู่กับความต้านทานการแผ่พลังงานหารด้วยความต้านทานการแผ่พลังงานบวกกับ loss นะครับก็คือมันเป็นอัตราส่วนของ ความต้านทานการแผ่พลังงานต่ออัตราส่วนกับตัวแผ่พลังงานบวกกับตัว loss นั่นเอง เช่นตัว RR มีค่าเท่ากับ 100 โอห์มสมมตินะ RL มีค่าเท่ากับ 1 โอห์ม เพราะนั้น ประสิทธิภาพมันคือ 100 หารด้วย 101 นะ ก็ใกล้เคียง 100% นะครับ ก็คือคูณด้วย 100% เข้าไปก็จะใกล้เคียงนั่นแสดงว่าความต้านทานของ RR เนี่ย ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีถ้าเทียบกับ RL นะ ถ้าเทียบกับ RL นะครับ นะนี่ประเด็นสำคัญคือ เราจะหา RR กับ RL ยังไง นี่เราต้องไปดูบทถัดไปนะ RR มันจะขึ้นกับความยาวของสายอากาศนะ ความยาว รูปร่างลักษณะนะครับ รูปทรงความหนาต่างๆนะ ส่วน R loss เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือขึ้นอยู่กับวัสดุ นะที่ใช้นะว่าเป็น low loss หรือไม่หรือว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี้ต้องไปดู สายอากาศแต่ละชนิดนะว่ามี RR กับ RL ที่มัน ลักษณะยังไงแต่ส่วนใหญ่ R loss เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับตัววัสดุที่ใช้ในการทำสายอากาศนะครับนี้ตัวที่เราจะพูดถึงในครั้งนี้คือเราจะพูดถึงตัว R loss เป็นหลัก นะตัว R loss เป็นหลักนะครับ R loss เนี่ยเราเนื่องจากเราพูดถึงสายอากาศเนี่ยจะเป็นความถี่สูง เวลา loss ที่ขึ้นกับความถี่ต่ำเนี่ยที่เป็นความถี่ต่ำๆหรือเป็นความถี่0เฮิร์ตซ์เนี่ยหรือว่า DC เนี่ย ความต้านทานมันจะเท่ากับยังไงครับตามกฎของโอห์มก็คืออะไรครับ rho ก็ได้ rho L หารด้วย A นะความต้านทาน ไอ rho นี่ก็คือ rho ก็คือ1หารด้วยซิกมานั่นเองก็จะกลายเป็นสมการนี้ คือถ้าความถี่ต่ำหรือว่าเป็นที่ DC เนี่ยความต้านทานขึ้นอยู่กับอะไรครับประสิทธิ์สัมประสิทธิ์ การสูญเสียหรือว่าค่าความนำอันนี้ค่าความนำ conductivity คือยิ่ง conductivity ยิ่งสูงความต้านทานก็ยิ่งต่ำนะ อย่างเช่นถ้าเป็นทองแดงก็ซิกมาเท่ากับ 5.8 คูณ10ยกกำลัง คูณ10กำลัง7ซีเมน per เมตรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สูงนะครับขึ้นอยู่กับอะไรครับพื้นที่หน้าตัดนะพื้นที่หน้าตัดยิ่งใหญ่ก็แสดงว่าสายนำสัญญาณเนี่ยหรือว่าทองแดงเนี่ยยิ่งใหญ่ R loss ตัวนี้ก็จะต่ำ นะครับ ความยาวยิ่งยาวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วยิ่งยาวก็ความต้านทานก็ยิ่งเยอะนะครับแต่ทีนี้อันนี้คือ D ที่เป็น DC ทีนี้กรณีที่เป็น AC เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น กรณีที่เป็น AC เนี่ยจะขึ้นกับอะไรครับคือความถี่สูงอะพูดง่ายๆที่ความถี่สูงเนี่ย มันจะขึ้นกับความยาวโอเคนี่ความยาวเหมือนกัน อันนี้ครับ เส้นรอบวง นะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นยังไง แล้วก็ขึ้นกับอะไรครับอันนี้โอเมก้าคือความถี่ ขึ้นกับความถี่ขึ้นกับอะไรครับค่ามิวศูนย์โดยปกติมันเราไม่ได้ใช้วัสดุแม่เหล็กตรงนี้ก็จะต้องเป็นมิวศูนย์จริงๆอาจจะเป็นมิวธรรมดาแหละคือมิวศูนย์คูณมิวอาร์นะ เพราะเราไม่ได้ใช้วัสดุแม่เหล็กนะครับก็จะเป็นมิวศูนย์หารด้วยค่าความนำก็เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือตัวความต้านทานความถี่สูงเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นแค่ความยาวกับพื้นที่หน้าตัดอย่างเดียวมันขึ้นกับความถี่ด้วย นะครับทีนี้ก็คือจริงๆไอ้ตัวเนี้ยจริงๆถ้าเราเรียนต่อไปเนี่ยหรือว่าเราเคยรู้มาแล้วมันจะสัมพันธ์กับตัวคือ skin depth ของตัว วัสดุที่เป็นโลหะนะก็คือหมายถึงว่า ถ้าเรามีเส้นลวดตันอันนึงอยู่ตันนะณความถี่สูงเนี่ยคลื่นมันจะวิ่งลงไปลึกไม่ได้ นะมันเป็นคุณธรรมชาติของมันนะคือ ตรงนี้เราจะเรียกว่าความลึกนะความลึก หรือว่า depth ของมันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นยิ่งความถี่สูงเนี่ยคลื่นมันก็จะวิ่งลงไป นะลึกตรงนี้น้อยลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆดูตัวอย่างนะครับ ความถี่ต่ำเนี่ยนะครับ field มันจะวิ่งเข้าไปเกือบเต็มแกน แต่พอความถี่สูงปุ๊บเนี่ยครับ field มันก็จะวิ่งอยู่ข้างนอก สังเกตว่าเราทำท่อสายอากาศที่เป็น ความถี่สูงๆเนี่ยเขาจะใช้พวกอลูมิเนียมที่เป็นรูๆ นะครับ เพราะว่าคลื่นจริงๆมันไม่ได้วิ่งเข้ามาเต็มเนื้อของอลูมิเนียม แต่มันจะวิ่งที่ผิว ขอบๆลึกเข้ามาก็ตามสมการ skin depth ก็ตามนี่เลยอันนี้คือความลึกที่คลื่นมันสามารถ วิ่งเข้ามาในเนื้อโลหะได้ นะครับเพราะนั้น เอาโลหะมาทำสายอากาศเราไม่จำเป็นต้องเอามาเต็มก็ได้เพราะมันจะหนักนะครับแล้วก็ราคาแพงนะครับเราก็เอาแค่ ผิวหรือว่าเป็นกลวงๆอย่างนี้ก็ได้ แต่เราต้องคำนวณว่ามันต้องลึกไม่เกินเท่าไหร่ นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะความยิ่งความถี่สูงขึ้นนะ skin depth มันก็จะ น้อยลงเรื่อยๆ นะครับ นะจริงๆมันสัมพันธ์กันนะว่าความต้านทานที่เกิดขึ้นเพราะว่าความต้านทานเนี่ยมันเป็นพื้นที่หน้าตัดด้วยใช่ไหมแต่พื้นที่หน้าตัดของมันเนี่ย ถ้าเราดูตรงนี้พื้นที่หน้าตัดของ DC เนี่ย อันนี้คือพื้นที่หน้าตัด DC อันนี้พื้นที่หน้าตัด AC คือความถี่สูงเห็นไหมครับ พื้นที่ตรงเนี้ย มันจะลดลง คือตรงรูนี้มันจะเพิ่มมากขึ้น ถามว่าพื้นที่หน้าตัดตรงนี้คืออะไร มันก็คือ skin depth ที่ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นสมการก็จะถูกเปลี่ยนไป อันนี้คือที่มาของมันนะครับ ตัวอย่างก็ได้ลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าเราจะหาประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ dipole มี sigma เท่ากับตัวนี้ จงคำนวณหาประสิทธิภาพตัวนำนะครับ รัศมีเท่ากับตัวนี้นะครับและความถี่ตรงนี้ความยาวเท่ากับ3เมตร นะมันเป็นอะไรเอ่ยสายอากาศ dipole นะครึ่งความยาวคลื่นก็คือ lambda ส่วน2เพราะนั้น1 lambda 3เมตร เพราะนั้นความยาวจริงๆคือ lambda ส่วน2เพราะนั้นตัวนี้ก็คือเท่ากับ 1.5 เมตร ความยาวเพื่อใช้ในการคำนวณ L นะครับ L 1.5 เมตรนะครับ C คือเส้นรอบวง2 pi r รัศมีของตัวนี้นะครับก็เท่ากับ2คูณได้เลขออกมา เพราะนั้นความต้านทาน นะครับ เราต้องใช้ความต้านทาน RHF นะครับ นะครับใช้ความสัมพันธ์ R เท่ากับ F ก็แทนค่าในสมการออกมานะรัศมีนะครับคูณเข้าไปนะแล้วก็ใช้สมการที่เป็นความถี่สูงก็แทนค่าเข้าไปตัวนี้นะครับโอเมก้า2พาย f มิว0ก็มีค่าคงที่อยู่แล้วนะ4พายคูณ10ยกกำลังลบ7เฮนรี่ per เมตรนะครับก็แทนค่าเข้าไปในมิว0นะอันนี้อะไรอันนี้ก็ซิกมานะครับ อันนี้นะครับโอเมก้า2พายนะจริงๆตัวนี้คือต้องเป็น2พาย f นะ2ข้างล่างมันมี2ด้วยก็ตัดไปอะไรเงี้ยก็เหลือพายกับ f แทนค่าไปผลออกมาคือได้ความต้านทานตัวนี้ square root อยู่ที่ตรงนี้ R เท่ากับ0เพราะนั้นตัวนี้คือ R อะไรนี่คือ R loss เท่ากับ 0.349 RR เท่ากับเท่าไหร่ RR เท่ากับ 73 โอห์มเพราะนั้น RR เท่ากับ 73 โอห์ม R loss เท่ากับ 0.349 เพราะนั้นประสิทธิภาพเท่ากับ RR หารด้วย RR บวก RL นะครับคูณ 100% ก็ได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 73 หารด้วย 0.349 บวก 73 ก็จะเท่ากับ 99.52% นะหรือถ้าเราหาประสิทธิภาพ ECD ก็คือ ECD ก็คือ 0.9952 นั่นเองนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นตัวอย่างหรือถ้าเราคิดเป็น loss นะ loss ที่เป็น dB ปกติเราคิดเป็น dB คือ 0.02 นะครับนะก็คือถ้าสายอากาศเนี่ยมีเกณฑ์เท่ากับ 10 dBi สมมติลบ loss ตัวนี้เข้าไปก็อาจจะคือออกไปเนี่ยเป็น 10 dBi แต่จริงๆแล้ว directivity มันก็คืออาจจะเป็นเท่ากับ 10.002 dB เพราะรวม loss เข้าไปด้วยนะครับเพราะมันถูก absorb เข้าไปเลยตัวสายอากาศนั่นเองนะแค่นี้แล้วกันครับ